จังหวัดเพชรบุรีครับมีการเปิดทางการท่องเที่ยวสายจักรยานชวนปั่นกินลมชมนาเกลือเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนางสาวมิ่งขวัญบุญโพไครท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและนักปั่นจักรยานร่วมกิจกรรมปั่นกินลมชมนาเกลือร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีณโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่ากิจกรรมปั่นกินลมชมนาเกลือจะช่วยกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีสร้างการรับรู้ถึงแหล่งท่องเที่ยวมุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา sport tourism ซึ่งไม่ได้เพียงแต่เป็นการส่งเสริมด้านการออกกำลังกายแต่ที่สำคัญได้มาเยือนแหล่งท่องเที่ยวและเพลิดเพลินกับการปั่นจักรยานชมทัศนียภาพพร้อมรับกลิ่นไอลมทะเลอย่างสดชื่นณจุดตั้งต้นโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีและร่วมกันอนุรักษ์สัตว์น้ำปล่อยปลาปล่อยหมึกสาธิตการเลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดรวมถึงการผลิตสาหร่ายองุ่นพวงและเรียนรู้นาเกลือและเรียนรู้เกลือสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่มีทั้งดอกเกลือดีเกลือเกลือหวานและก็เกลือจืดนอกจากนั้นครับการเปิดทางท่องเที่ยวสายจักรยานชวนมาปั่นกินลมชมนาเกลือหรือว่าล้อเกี่ยวคลื่นท่ามกลางถนนสายเกลือทุกคนก็จะได้เที่ยวที่วัดวาอารามที่เป็นความเชื่อและความศรัทธาพร้อมตำนานเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ร่วมสักการะหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคาวัดในกลางและอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระราชมารดาของพระองค์ท่านหรือที่รู้จักกันว่าแม่นกเอี้ยงรวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดูนกชมวาฬบูด้าหาดทรายเม็ดแรกและเยี่ยมชมโครงการพระราชดำริแหลมผักเปี้ยโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างซึ่งได้รับรางวัลดีเด่นในสาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยรางวัลกินรีครั้งที่ สิบสาม อีกด้วย